สวัสดีครับ สวัสดีครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับ ขออภัยครับท่านผู้ชมครับ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ แล้วก็มาอัปเดตข่าวกันสักหน่อยเนาะในเรื่องของ ฟุตบอล Asian Cup ในปีหน้านะครับ ปี 2023 นี้ก็ต้องบอกว่าเจ้าภาพผ้าป่าล่มไปแล้วอีกรายต่อมารายที่2เนาะ รายที่2อาถรรพ์จริงๆนะครับสำหรับ Asian Cup นะครับผมตอนแรกจีนจะจัดใช่ไหมเป็นเจ้าภาพตอนนี้ก็ล่มไปละ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าญี่ปุ่นตอนแรกรับหน้าเสือจะจัดนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับตอนนี้ก็ ข่าวล่าสุดนะครับข่าวล่าสุด บอกว่าญี่ปุ่นก็ไม่ไหวนะก็ น่าจะถอนตัวนะ ข่าวล่าสุดก็คือว่าจะถอนตัวการเป็นเจ้าภาพแทนจีนปี 2023 นั่นเองนะครับผมสถานการณ์ญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยสู้ดีในเรื่องโควิดด้วยแล้วก็เรื่อง อดีตนายกรัฐมนตรีโดนลอบสังหารด้วยนั่นเองนะครับผมก็มันก็เลยอยู่ในภาวะที่ ซึมเศร้ากันพอสมควรนั่นเองนะครับผมนะฮะ หลังจากที่ ประเทศจีนได้เป็นเจ้าภาพ Asian Cup นะปี 2023 รอบสุดท้ายนะก็ขอถอนตัวจากการจัดการแข่งขันเรื่องจากโควิดนะช่วงนี้โควิดก็ยัง อยู่ในสถานการณ์ที่ทรงตัวอยู่นะครับยังไม่ได้สงบนะครับผมท่านผู้ชมนะครับที่ทำงานผมก็ติดกันไปหลายคนเลยทีเดียวนะครับผมนะครับ ทางด้านจีนก็เรื่องโควิดนั่นแหละครับก็ถอนตัวจาก AFC นะครับในการเป็นเจ้าภาพนะครับผม แล้วก็ให้เสนอ ชาติอื่นขอ ให้ชาติอื่นเสนอมาเป็นเจ้าภาพแทนนั่นเองนะครับโดยที่ขยายเวลายื่นข้อเสนอนะครับจากเดิมที่ 30 มิถุนายนไปเป็นวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้นนะครับผมล่าสุดนะครับ ยาซูฮารุ โซริมาจินะครับผู้อำนวยการทางด้านเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอล ญี่ปุ่นหรือว่า JFA นะก็เปิดเผยว่าในเรื่องของประเทศญี่ปุ่นก็มีโอกาสน้อยมากนะครับที่จะรับเป็นหน้าเสือเป็นเจ้าภาพ Asian Cup ปี 2023 เพราะว่าสถานการณ์โควิดในประเทศนะครับก็รุนแรงเช่นกันนะครับผมอ้าวชิบหายละก็ยังไม่สถานการณ์ยังไม่คลี่คลายนะท่านผู้ชมครับทั้งนี้จาก รายงานก่อนหน้านี้มีชาติที่สนใจเป็นที่เป็นเจ้าภาพนะครับต่อจากจีนนะก็อาทิเช่นอย่างกาตาร์นะครับผมซาอุดิอาระเบียนะครับเกาหลีใต้แล้วก็ทางด้านออสเตรเลียนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับผม อ่ะแล้วอัปเดตล่าสุดของล่าสุดนะก็มี4นะ มี4ตัวแทนนะที่เสนอตัวมานั่นเองนะครับ ทางด้านล่าสุดข่าวล่าสุดวันนี้นะก็เดี๋ยวจะตัดสินน่าจะตัดสินไปแล้วมั้งเนี่ย ออสเตรเลียนะครับมีตอนนี้มีเสนอมามีออสเตรเลีย อินโดนีเซีย แล้วก็ เกาหลีกาตาร์นะครับผมที่เสนอจัดนะครับผมปี 2023 นะครับตัดสิน 17 ตุลานี้นะครับเดือนตุลานู่นนะครับผมเสนอมานะครับเป็นเจ้าภาพนะครับผมก็มี ทีมชาติประเทศออสเตรเลีย อินโดนีเซียมีสนาม หรูหรา เพิ่งสร้างใหม่นี่ใช่ไหมครับแต่ไม่รู้ว่าอ๋อมีหลายสนามอยู่ไม่ใช่เหรอน่าจะมีหลายสนามอยู่แล้วเกาหลีก็มีสนามพร้อมอยู่กาตาร์ก็ ในส่วนของฟุตบอลโลกเนาะนะครับก็พร้อมอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ไปเล่นสนามฟุตบอลโลกเลย ก็ได้นะ ได้สัมผัสเนาะ แฟนบอลไทย ทีมชาติไทยจะได้ไปสัมผัสกลิ่นไอฟุตบอลโลกหรือนะฟุตบอลโลกควันหลงฟุตบอลโลกเพราะว่าฟุตบอลโลกจะแข่งประมาณปลายเดือนนี้ปลายปีนี้นั่นเองนะครับก็เก็บสนามไว้ผมมองว่าเอ้ย เอากาตาร์ก็ได้ป่ะนะ ไปแข่งสนามบอลโลกเนาะนะครับผมเดี๋ยวเขาจะมีการตัดสินนะครับ ดีเบตกัน4ชาตินะครับผม วันที่17ตุลานี้นั่นเองนะสมาพันธ์ AFC หรือว่าสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียก็ ออกมายืนยันแล้วนะครับว่ามี4ชาติที่เสนอมานะครับผมแสดงความสนใจที่อยากเป็นเจ้าภาพแข่งขัน AFC Champions ไม่ใช่ AFC ครับไม่ใช่ AFC ครับ Asian Cup นั่นมันถ้วยสโมสรเนาะนี่เป็น Asian Cup นี่เป็นเกมระดับทีมชาตินะครับผม รอบสุดท้ายนะครับ ก็อย่างที่กล่าวไว้นะครับเดิมทีแล้ว AFC ก็AFC Asian Cup 2023 รอบสุดท้ายจะแข่งที่ประเทศจีนแต่ก็เรื่องโควิดนั่นแหละครับแล้วก็สละสิทธิ์ไปแล้วก็ทางด้านญี่ปุ่นก็เหมือนจะรับหน้าเสือนะครับแต่เอาไปเอามาก็สถานการณ์ไม่ค่อยดีก็ถอนตัวอีกแล้วนะครับผมแล้วก็มี4ชาติที่เสนอมานะครับออสเตรเลียอินโดนีเซียเกาหลีใต้แล้วก็ กาตาร์นะครับแต่ผมมองว่า กาตาร์น่าจะมีโอกาสนะ แต่กาตาร์น่าจะมีโอกาสนะ มีโอกาสจัดนะครับผม ทั้งนี้ทั้ง4ประเทศนะก็จะนำเอกสารการประมูลนะครับ ให้เสร็จสิ้นนะครับในการ ให้เป็นที่เรียบร้อยวันที่31สิงหาคมจากนั้นทางด้านฝ่ายบริหาร AFC นะครับ จะทำการประเมินคัดเลือกและประกาศชาติที่เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันนะครับต่อการประชุมคณะกรรมการบริหาร วันที่17ตุลาคมนี้นะครับเดือนอีกวันตอนนี้เดือนกรกฎาคม สิงหากันยา ตุลานะอีก 2-3 เดือนข้างหน้านั่นเองนะครับผมแต่ผมมองว่า กาตาร์น่าจะอาจจะมีโอกาสนะ การมาสุดเพราะว่า จบฟุตบอลโลกก็สนามก็เพิ่งใหม่ใหม่ๆสดๆร้อนๆเนาะ เขาก็น่าจะแบบว่าเอ้ย มาจัดตรงนี้ดีกว่าเนี่ยสนามฟุตบอลโลกเนี่ยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็คงน่าจะ กาตาร์นะ แต่ก็ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับ ไปอาจจะไปแข่งที่กาตาร์ นะครับ กาตาร์ก็เจ้าภาพก็จะได้เปรียบไง เจ้าภาพก็จะได้เปรียบนะครับผมไปแข่งที่ไหนเจ้าภาพก็ได้เปรียบนะครับผม ก็ รอดูนะครับรอดูว่าใครนะครับผมท่านผู้ชมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่า ชาติไหนมีโอกาสมากสุดแต่เอาจริงๆนะเฮ้ยเราอยาก ให้อินโดนีเซียเนาะเพราะอากาศใกล้เคียงเวลาใกล้เคียงกันอ่ะไม่ต้องเดินทางเหนื่อยด้วย ถ้าเป็นฝั่งอาเซียนเราก็ถ้าเวียดนามไม่ว่าจะเวียดนามหรือว่าไทยเราเนาะ ก็แบบว่าเฮ้ยอย่าไปแข่งที่อินโดนีเซียมากกว่าอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่มีประเด็นกันอยู่นี่ใช่ไหม ไม่เอาดีกว่าไม่แข่งที่อินโดนีเซียมีประเด็นกันอยู่ในเรื่อง U19 เนี่ยมึงจะอะไรนักหนาแม่งคอมเมนต์ส้นตีนนะ มหามิตรไม่มีในโลกหรอกนะไม่มีจริงหรอกไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรนะมีแต่เรื่องผลประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ อย่างไอ้แฟนบอลอินโดนีเซียนะมันตกรอบมันก็มาพานใส่เราใช่ไหมครับไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรน่ะ นั่นก็คือเราก็รักษามาตรฐานของเราให้ดีที่สุด เล่นตามมาตรฐานเรานะไม่ต้องไปสนใจมันหรอกไอ้เพื่อนบ้านอะไรฟุตบอลน่ะสุดท้ายแล้วมันก็ ผลประโยชน์มันก็ สุดท้ายแล้วทุกคนทุกชาติก็เห็นผลประโยชน์ในเรื่องของฟุตบอลน่ะ ฟุตบอลน่ะในเรื่องของผลประโยชน์ของเรื่องฟุตบอลน่ะ ของตัวเองทั้งนั้นแหละ ถ้าเป็นคนเรานี่ก็ สุดท้ายแล้วคนเราก็ต้องเห็นแก่ตัวใช่ไหมต้องเห็นแก่ตัวไว้ก่อนเห็นแก่ตัว แต่ ถามว่ามันก็ดูที่ ความเหมาะสมเนาะ ครับ สมเหตุสมผลด้วยนั่นเองนะครับผม ก็ รอดูถ้าถามว่าให้จัดอินโดนีเซียไหมไม่เอาดีกว่านะ ถ้ามองในมุมผมนะ แบบว่าแม่งเรามีประเด็นกันอยู่นะครับกับ U19 ช่างแม่งมึงไม่ต้องหรอกกูไปแข่งที่กาตาร์กูอยากไปสัมผัส สนามฟุตบอลโลก สัมผัสบรรยากาศสนามให้ทีมชาติไปสัมผัสบรรยากาศฟุตบอลโลก <laughs> นะครับคือประเด็นคือว่าสนามที่กาตาร์เขาจะแข่งฟุตบอลโลกนะครับเขาที่เขาสร้างมาเนี่ยเขาจะแข่งที่ฟุตบอลโลกประมาณ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกธันวาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ฟุตบอลโลกจะเริ่มการแข่งขันแล้วสนามได้ข่าวว่าถ้าหลังจบฟุตบอลโลกก็จะทุบทิ้งอ่ะ หรือเปล่า ก็เขาว่าจะทุบทิ้งนะ เขาก็ไม่อยากจะเสียค่าบำรุงมั้ง นะครับโอ้โหแม่งมีเงินสร้างแล้วก็ทุบทิ้งอะไรอย่างนั้นนะ ท่านผู้ชมให้ข้อมูลหน่อยนะว่าเขาจะทุบทิ้งจริงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าแบบว่าเอ้ย ไหนๆกูอยากสัมผัสกลิ่นอายแบบอยากให้ทีมชาติกูอยากไปสัมผัสฟุตบอลโลกซะหน่อยอ่ะบรรยากาศแบบฟุตบอลโลกซะหน่อยสนามฟุตบอลโลกซะหน่อยอ่ะเอาสนามเจ้าภาพกาตาร์นี่ก็ได้อ่ะ <laughs> เจ้าภาพกาตาร์นี่ดีสุดละนะครับซาอุดีไม่เอา ไม่ซาอุดีมันไม่ได้เสนอมานี่ว่ะ เกาหลีใต้เหรอ เกาหลีใต้ก็ ไม่อยากเอาดีกว่ามันอากาศมัน แต่ก็ไปแข่ง ตรงไหนอย่าไปอ้างเรื่องอากาศเลยเนาะบ้านเรานี่ก็จะไปอ้างแฟนบอลเราหรือว่าวงการฟุตบอลไทยเราอย่าไปอ้างเรื่องอากาศดีกว่า สภาพร่างกายคุณแข็งแกร่งพอก็เล่นได้ทุกสนามแหละใช่ไหมครับไม่ใช่ว่า จะมาอ้างเรื่องสภาพอากาศมึงเหมือนไข่เล่นบอลเหมือนไข่ในหินหรือไงใช่ไหมมันก็ต้องเจอทุกสภาพอากาศอยู่แล้วนะครับผมแต่อยากเล่นแต่เหตุผล นะลิ้นพันกันเหตุผลของผมที่อยากเล่นที่กาตาร์ ที่ไม่เอาอินโดนีเซียเพราะว่ามีประเด็นกับเราอยู่ กูไม่อยากไปเล่นบ้านมึงนะเดี๋ยวไอ้แฟนบอลอินโดนีเซียเวลาไปเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวนะเดี๋ยวมันก็เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวเป็นกองแช่งใส่ ทีมชาติไทยเราใช่ไหมนะครับก็ แต่ถามว่ามึงจะซีเรียสอะไรไหมไอ้ U19 ช่างมันเถอะไอ้ U19 นะครับ มันก็เรามาปรับปรุงเรามาดูย้อนกลับดูในเรื่องของ รูปแบบการเล่นวิธีการเล่นดีกว่าว่าทำไมเราเป็นแบบนั้นแล้วก็มาปรับปรุงเนาะเพื่อให้ในขยับ มันก็ยังมีโอกาส U19 พวกเด็ก U19 ใช่ว่าจะหมดโอกาสเลยก็คุณก็ต้องปรับปรุงในสิ่งที่มันบกพร่องเนาะแล้วก็พัฒนาคุณยังมีโอกาสที่จะไปคุณจะ ไม่รู้ว่าจะได้ไปถึง U23 หรือเปล่าไปถึงชุดใหญ่หรือเปล่าขึ้นอยู่กับ ความต่อเนื่องของพวกคุณแล้วล่ะนะครับว่าหรือว่าถ้าคุณถอดใจคุณก็จะหยุดอยู่แค่นั้นนะครับ นั่นแหละครับก็แต่ ประเด็นสำคัญคือทีมชาติชุดใหญ่นะเพราะว่าเราต้องการสร้างไปถึงทีมชาติชุดใหญ่ นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ประเด็นก็คือ ผมเอาการสนามกาตาร์นะอยากสัมผัส บรรยากาศแบบ ควันหลงฟุตบอลอะฟุตบอลโลกอะเนาะ กูไม่มีบุญทีมชาติกูไม่มี บุญวาสนาได้ไปเล่นรอบสุดท้ายอย่างน้อยกูก็ได้ไปกลิ่นไอเฮ้ยสนามนี้ทีมบราซิลมันเคยมาเล่นเหยียบเล่นนะเว้ยสนามนี้เยอรมันชุดใหญ่สเปนโปรตุเกสอะไรนะทีมชาติอังกฤษทีมชาติ big name ในบอลโลกอะไรเงี้ยโอ้โหตรงนี้เรามาสัมผัสแล้วโอ้โหสุดยอดมากเลยแต่เรามาตรฐานการเล่นเราอาจจะไม่ได้เท่าเขา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะนะครับ ก็ แต่เราได้สัมผัสอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ดีกว่านะครับไปออสเตรเลียเหรอออสเตรเลียก็ สนาม ก็ ส่วนใหญ่มันเป็นสนามรักบี้อ่ะท่านผู้ชมเหมือนเอามาแปลงอ่ะนะสนามรักบี้อะไรอย่างเงี้ยมันแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วน เกาหลีมันจะอื่นๆมันจะแบบว่าบรรยากาศมันจะทึบๆหน่อยผมไม่ชอบมากกว่าเนาะไม่ชอบเนี่ยก็มองว่า ส่วนตัวนะมองว่ากาตาร์ อยากได้สนามกาตาร์แล้วกันนะช่างมันเวลามันจะเหลื่อมแต่ถ้าไปแข่งที่กาตาร์ต้องยอมรับว่าต้องนอนดึกนะดูบอล Asian Cup นอนดึก อาจจะแข่ง อาจจะเร็วสุดอาจจะแข่ง2 ทุ่ม อาจจะดึกหน่อยก็5 ทุ่มอ่ะกว่าจะจบนี่ตี 1 2 ตี 2อ่ะบอกได้เลยนะถ้าไปแข่งที่ซีกนู้นนะครับผม อ่ะอัปเดตกันเดี๋ยวเดือนตุลานะมาดูว่าใครเป็นเจ้าภาพนะท่านผู้ชมว่าวันที่17ตุลาเขาจะตัดสินนะครับจาก4ชาติที่เขาเสนอเข้ามามีสรุปคือมีออสเตรเลียนะครับที่เสนอเข้าไปแดนจิงโจ้นะครับแดนอีเหนานะครับอีเหนามิตร ใช่ ไอมหามิตร ไอมหามิตรจอมปลอมเนี่ย <laughs> นะแล้วก็มีอะไรวะมีกาตาร์มีกาตาร์และอีกทีมนึงเกาหลีใต้เนาะเกาหลีใต้ไม่อยากได้ เกาหลีใต้มันอากาศมันแบบว่ามัน ใครเคยไปเที่ยวเกาหลีใต้จะรู้นะว่ามันจะอากาศมันจะแบบว่าวังไม่ใช่วังเวงเขาเรียกว่าบรรยากาศมันจะเหงาเหงาแบบว่า วาเวหรือว่า ซึมซึมซึมหน่อยอ่ะ มันซึมซึมหน่อยอ่ะ ไปเนี่ยแดนอาราบิกอาระเบียเลยนะครับแดนเป็นแดนอะไรนะแดนทะเลทรายเลยนะครับไปวัดกันนะครับผมอ่ะอัปเดตกันเพียงนี้ฝอยเยอะไปหน่อยโอเคครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอัปเดตนะครับเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตก็จะอัพคลิปเรื่อยๆเนาะโอเคครับกราบลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับกราบสวยๆสวัสดีครับ